เมื่อผู้เอาประกันส่งเบี้ยประกันไม่ไหวหรือไปต่อไม่ได้ ผู้เอาประกันมีทางเลือกกี่ทางมาดูกันนะครับ ในช่องที่1เขาเรียกว่ามูลค่าเวนคืนเงินสด พูดให้เข้าใจง่ายขึ้นตัวนี้เอาไว้เลิกสัญญาปิดกรมธรรม์อย่าลืมนะครับว่ากรมธรรม์ประกันชีวิตไม่ใช่เงินฝาก เราจ่ายเงินเราได้ความคุ้มครอง เบี้ยประกันบริษัทประกันเอาไปลงทุนมีผลตอบแทนจึงจะเอามาคืนให้เราได้ นะครับดังนั้นมูลค่าเวนคืนเงินสดจะไม่ใช่ เงินเบี้ยประกันที่เราส่งไปนะครับ ในมูลค่าเวนคืนเงินสดมันทำอะไรได้บ้าง 1. ปิดกรมธรรม์หรือเวนคืนเลิกกันครับมีมูลค่าเท่าไหร่ก็ได้คืนเท่านั้นวิธีการคำนวณตั้งทุนประกันไว้ คูณในปีที่สิ้นปีที่ท่านเวนคืนหารด้วย 1,000 นั่นคือคำตอบได้เท่าไหร่ได้กลับบ้านเท่านั้นนะครับเลิกกันได้ไม่เท่ากันส่งไปหรอกครับหากในช่วงปีต้นๆนะ 2. ไอ้เจ้ามูลค่าเวนคืนเงินสดมันยังกู้ได้ด้วยการกู้มี2อย่างนะ 1. กู้โดย ผู้ประกันนั่นหมายความว่าอยากใช้เงินฉุกเฉินอยากใช้เงินให้กู้ออกมาเหลือไว้สัก 10% 20% ของมูลค่ามีดอกเบี้ยนะครับและดอกเบี้ยคิดยังไงล่ะทำไมคิดดอกเบี้ยล่ะดอกเบี้ยให้ดูหน้ากรมธรรม์ถ้าประกันสามัญนะเขาใช้อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ในการคำนวณบวกไป2เสมอคิดแบบคำนวณแบบลดต้นลดดอก นะครับ แล้วทำไมต้องคิดดอกเบี้ยล่ะก็เพราะว่าอันนี้เราเป็นคนซื้อนะครับเงินเบี้ยประกันที่จ่ายไปแล้วนะเป็นของบริษัทบริษัทนำไปลงทุนนะสิ่งที่เราได้คือความคุ้มครองเมื่อมีการตายเกิดขึ้นเมื่อกู้ระหว่างที่เรากู้อยู่เขาก็จะจ่ายทุนประกันหักด้วยหนี้สินที่เรากู้ออกไปนั้นดังนั้นตัว นี้จึงเป็นการกู้เกิดขึ้นนะครับไม่ใช่เวนคืนถ้าไม่อยากเป็นหนี้ก็ต้องเวนคืนและจบแต่อยากได้ทั้งสองอย่างทั้งความคุ้มครองทั้งใช้เงินก็ต้องกู้ครับการกู้ที่2คือการกู้โดยระบบอัตโนมัติเมื่อถึงดิวการชำระเบี้ยผู้เอาประกันไม่ได้จ่ายเบี้ย แล้วมันเลยระยะผ่อนผันไป31วัน นะครับหากว่ามูลค่าเวนคืนมันมากกว่าเบี้ยประกันบริษัทประกันจะกู้จ่ายให้อัตโนมัติเป็นต้น นะครับมีทางออก3ทางเลยนะเวนคืนก็ได้กู้โดยระบบกู้โดยผู้ประกัน ต่อไปเงินสำเร็จมูลค่าเงินสำเร็จการใช้มูลค่าเงินสำเร็จคือลดทุนประกันลงเท่าในตารางหยุดการชำระเบี้ยนะลดทุนประกันลงเท่าในตาราง คำนวณเหมือนมูลค่าเวนคืนเมื่อกี้เลยนะครับ ตายจ่ายเท่าในตาราง อยู่ครบคืนเท่าในตารางหมายความว่าฉันไม่จ่ายเบี้ยแล้วนะแต่ฉันต้องการให้คุ้มครองต่อถ้าฉันตายระหว่างทางจ่ายทุนประกันให้ครอบครัวฉันด้วยถ้าฉันอยู่ครบคืนให้ฉันเท่าในตารางด้วยเป็นต้น 3. การขยายเวลา การขยายเวลาก็คือการหยุดการชำระเบี้ย แต่ให้คุ้มครองต่อเท่าทุนประกันภัยตั้งแต่ตกลงกันเริ่มต้นมา แต่ตัวนี้มันจะกำหนดชัดเจนว่าจะคุ้มครองอีก5ปีนะ10ปีนะ10ปีกับ200วันนะเป็นต้น ส่วนใหญ่นะประกันแบบมาตรฐานนะ ตัวนี้มันจะกำหนดชัดเจนว่าจะคุ้มครองอีก10ปีกับ200วัน เกินไปแม้แต่วันเดียว มันก็จะเหลือศูนย์เป็นนั้นว่าไปตายหลังจากที่กำหนดไว้ว่า10ปีกับ200วัน เสียชีวิตไป10ปีกับ201วันจะไม่ได้อะไรเลย ในประกันตัวมาตรฐานสังเกตได้ง่ายอยู่ในตัวตลอดชีพ ยกเว้นประกันที่เขามีนะครับ เขาเก็บเบี้ยประกันสูงๆและมีมูลค่า มันมากกว่า บางตัวอาจจะมีเงินคืนทันทีก็ได้ หรือบางตัวครบสัญญาอาจจะมีเงินคืนก็ได้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่าสูตรเมื่อกี้คือมาตรฐานทุกบริษัทต้องคำนวณอย่างนี้ก่อน ต้องมีอย่างนี้ก่อนในช่วงปีต้นๆนะครับ ดังนั้นทางออกหลักๆมีอยู่3ทางเวนคืนก็ได้ เงินสำเร็จก็ได้นะครับ และก็ขยายเวลาก็ได้ อยู่ที่ท่านละครับว่าต้องการแบบใดท่านเลือกได้ เพราะสิทธิ์อยู่ที่ท่าน ท่านเลือกได้ ประโยชน์ของท่านเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ปรึกษาตัวแทนที่ดูแลท่าน แล้วเขาจะให้คำตอบที่ถูกต้องกับท่านขอบคุณครับ